และฉันจะเสกคาถาให้เธอรักฉันหมดใจ จะทำให้หลงไหลจนไม่รักไม่ได้อีกและฉันจะทำคุณไสยจนทำให้เธอคลั่งไคล้ เพื่อให้เรา ได้รักกัน พรหมลิขิตใช่ไหมที่ทำให้เราได้เจอกันและจะมีแค่ฉันและเธอตลอดไปเธอคือคู่ชีวิตที่ทำให้ฉันหยุดพักใจเอาไว้ ตรงนี้
สวัสดีค่ะ ร้านเซ้นซ์การช่างนะคะนำผลงานติดตั้งหลังคาตู้ทึบรถ Toyota Revo Cab นะคะ คันนี้ลูกค้าก็สั่งทำสีตู้ทึบด้วยนะคะ ทำสีขาวเงาสีเดียวกับตัวรถนะคะ ลูกค้าท่านใดสนใจสั่งทำนะคะ ไม่ว่าจะเป็นพ่นสีสีเดียวกับตัวรถหรือว่าสีไหนสามารถแจ้งรายละเอียดสั่งทำเข้ามาได้นะคะ นำผลงานตัวอย่างสวยๆมาฝากลูกค้าทุกท่านนะคะ สนใจสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ เซ้นซ์การช่างยินดีให้บริการลูกค้าทุกท่านค่ะ สวัสดีค่ะ